สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเอาโคมไฟ 2 อันนี้นะครับ ที่ผมดัดแปลงมาจากโคมดาวไลท์อันเก่านะครับ จะเอามาติดที่ห้องครัวตรงนี้นะครับ ให้มันห้อยลงมาจากชั้นวาง โดยวิธีการคือผมจะพ่วงไฟมาจากสายไฟที่เดินอยู่บนคานตรงนี้นะครับ ก็จะใส่บล็อกพลาสติกครอบเข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะโยงสายไฟเข้าไปตรงขายึดตรงนี้นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันจะเป็นแป๊บเหล็กนะครับ ผมก็จะเจาะรูก็ด้านบนนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านล่างเพื่อให้สายไฟออกมาได้นะครับ ขั้นตอนแรกผมจะตะไบออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดอกสว่านเวลาเจาะมันจะได้ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับ เวลาเจาะเหล็กนะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับ เริ่มต้นด้วยดอกเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนได้ไซส์ที่ต้องการนะครับ เจาะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่สายไฟเข้าไปได้พอดีครับ คราวนี้ผมก็เปิดฝาครอบรางสายไฟออกมาดูนะครับ เพื่อที่จะไล่สายดูว่าสายเส้นไหนเนี่ยเป็นสายที่โยงเข้าไปที่ปลั๊กไฟที่ห้องครัวของผมนะครับ เพื่อที่ผมจะได้สามารถพ่วงไฟมาได้ถูกเส้นนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ใครจะทำตามต้องไล่สายไฟดีๆนะครับ เพราะถ้าเราไปตัดสายไฟผิดเส้น มันจะอันตรายนะครับ แล้วผมก็มาเจาะรูแผ่นไม้ด้านล่างนะครับ 3 รูโดยที่รูแรกสุดกับหลังสุดเนี่ยสำหรับโคมไฟนะครับ ส่วนรูตรงกลางผมจะฝังสวิตช์เปิดปิดเข้าไปนะครับ ผมก็จะต้องเลือกดอกสว่านให้เท่ากับสวิตช์อันกลมของผมอันนี้นะครับ พอเจาะเสร็จแล้วเราก็แค่ดันมันเข้าไปครับ มันก็จะแน่นพอดีเลยครับ คราวนี้สายไฟด้านบนนะครับ ผมก็จะเอากิ๊บตอกสายไฟแบบนี้นะครับ ตอกเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเดินสายไฟครับ เอาสายไฟเข้าไปทางรูด้านบนนะครับ แล้วก็ออกมาทางรูด้านล่างตรงนี้นะครับ ปอกสายไฟออกมาแล้วผมก็ใส่ท่อหดนะครับ เส้นนี้จะเป็นสายลายนะครับ ผมก็จะบัดกรีอันนี้เข้าไปหาขาหนึ่งของสวิตช์เลยครับ จริงๆ ถ้าเกิดใช้หางปลามันก็จะง่ายกว่านะครับ มันสามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากผมไม่มีนะครับ ผมก็จะบัดกรีแบบนี้เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ครอบด้วยท่อหดนะครับ เอาปืนลมร้อนมาเป่านะครับ คราวนี้ผมก็จะหานะครับว่าเส้นไหนมันเป็นสายลายนะครับ เราก็เติมตะกั่วไปก่อนนะครับที่สายไฟ แล้วก็ที่ขั้วของสวิตช์ครับ จากนั้นก็เอาสายลายของโคมทั้ง2อันนะครับ มารวมไว้ที่ขาอีกข้างหนึ่งของสวิตช์ส่วนสายที่เหลือ3เส้นนี้ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ เราก็จะบัดกรีมันเข้าหากันนะครับ แล้วก็ใช้ท่อหดนะครับ คราวนี้เพื่อความปลอดภัยผมก็จะเอาปืนกาวนะครับมายิงปิดไว้โดยรอบของสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วด้านบนผมก็จะเดินสายไฟขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็จะกะระยะก่อนแล้วก็ตัดสายไฟออกนะครับ โดยวิธีการของผมนะครับผมก็จะบากบล็อกพลาสติกอันนี้ออกนะครับเหลือด้านล่างเอาไว้นะครับเพื่อสามารถจะเจาะยึดกับกำแพงได้นะครับจากนั้นผมจะตัดสายไฟออกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งด้านในมันจะมีสายไฟอยู่2เส้นเป็นสาย line กับ neutral นะครับของผมสายไลน์จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็สาย neutral จะเป็นสีดำพอตัดออกมาแล้วก็ปลอกสายไฟออกครับจากนั้นผมจะเชื่อมเข้าไปด้วยตัวเชื่อมสายไฟแบบนี้นะครับที่ใช้วิธีขันน็อตล็อกเอาไว้นะครับข้อควรระวังนะครับตัวเชื่อมไฟแบบนี้นะครับมันมีอยู่หลายขนาดนะครับถ้าเกิดเราซื้อแบบขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะทนกระแสไฟฟ้าได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ซื้ออันที่เป็นขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งจะทนกระแสไฟฟ้าได้เยอะนะครับ แล้วเราก็จะต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนสายไฟด้านล่างก็คือสายไฟที่มาจากโคมไฟของเรานะครับเราก็เชื่อมเข้าไปให้ถูกเส้นนะครับด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าสายสีเทาก็เชื่อมเข้าหาสีเทานะครับสายสีดำก็เข้าหาสีดำนะครับ และพลาสติกข้างล่างเราก็เหลือที่ไว้สำหรับเจาะยึดกับปูนนะครับ และเช่นเดิมผมจะใช้เทป2หน้านาโนอันนี้นะครับในการเดินสายไฟไปที่บล็อกพลาสติกนะครับ เสร็จแล้วก็จะเชื่อมสายไฟแบบที่อธิบายไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าสายไฟที่ต่อเข้าไปมันแน่นหรือเปล่านะครับ จากนั้นผมก็เปิดเบรกเกอร์ครับลองมาทดสอบดูนะครับ ไฟก็ติดเรียบร้อยครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ DIY by VIN ด้วยนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ